สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนใช้งาน Template นะครับ การใช้งาน Template นะครับของโปรแกรม MT4 นะครับ อย่างบอทอย่าง indicator ตัวล่าสุดที่ให้ไปนะครับ ผมได้ทำ Template มาให้แล้วนะครับสำหรับ การใช้งานก็คือนะครับ เมื่อเราแตกไฟล์ออกมาเนี่ยมันจะมีสองโฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์ indicator เนี่ย ทั้งหมดนะครับ ให้ก๊อปไปไว้ใน โฟลเดอร์ของ MT4 นะครับอาจารย์นะครับมากดไฟล์นะครับ Open Data Folder นะครับ เอ็ม ที แอล สี่ ครับ แล้วก็ไปที่ Indicator ก็คือทั้งหมดที่ ที่อยู่ในนี้นะครับ ให้ก๊อปมาไว้ในนี้ให้หมดนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Template ซึ่งผมทำการเซฟไว้ให้แล้วนะครับ ก็ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ก็จะเป็นชื่อนี้นะครับ Power of Binary บวก Return นะครับ ก็เราก็เอามาไว้ในโฟลเดอร์ของ MT4 นะครับ นี่ครับโฟลเดอร์ Template นะครับ นะครับ ก็มาวางไว้ในนี้นะครับ นะครับ พอเราก๊อปเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย อพอเราจะใช้งานนะครับ เราเปิดกราฟขึ้นมาเลย นะครับ เปิดกราฟนะครับ ปรับ time frame ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่า template ไม่ได้ปรับ time frame ให้นะครับ แล้วก็คลิกขวาที่กราฟได้เลยนะครับ แล้วก็เลือก template นะครับ เลือก template นะครับ แล้วก็เลือกตัว template ที่เราก๊อปไว้ของอันนั้นน่าจะเป็น power of binary บวก return นะครับ ที่ผมเซฟไว้ให้ นะครับพอกดปุ๊บเนี่ย แล้วเดี๋ยวมันจะโหลด template ขึ้นมาให้หมดเลยนะครับ ก็จะโหลดอย่างนี้พร้อมตัว return ขึ้นมาให้ด้วย นะครับ อันนี้ก็จะสะดวกสบายต่อ ผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็จะเซตค่าต่างๆมาให้แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นมีหน้าที่แค่โหลด template นะครับ แล้วก็ กด on off ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่เก่งแล้วก็สามารถเข้าไปแก้ไขค่า return ได้นะครับ ปรับนาทีปรับอะไรนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะสอนนะครับ ในเรื่องของการสร้าง template นะครับ สร้าง template ไปใช้ นะครับสำหรับ indicator ตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมลบไปก่อนนะครับปิดไปก่อน เปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ ที่เปิดกราฟนะครับ ว่าเราจะเลือกกราฟตัวไหนครับเราก็แค่คลิกขวานะครับ นะครับเราก็เลือก Chart Window นะครับ มันก็จะขึ้นมาเลย นะครับ Time Frame นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็น Super Arrow นะครับ Super Arrow นะครับ Super Arrow โอเค อันนี้ใส่กราฟนะครับ การสร้าง template ก็คือให้เราลากลากของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไปลงในกราฟให้หมดนะครับ นะครับลากลงในกราฟให้หมดนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยเซฟนะครับค่อยทำการเซฟ อันนี้ Arrow ลงไปแล้วนะครับ return เราก็ใส่ค่าไว้เลยอันนี้เป็น Super Arrow นะครับ ห้า นาทีนะครับ โอเคผมว่ามันติดไปแล้วนะครับกดโอเคหลังจากนั้นพอเราใส่ indicator ทั้งหมดลงไปเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการคลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็ Template นะครับ แล้วก็เลือก Save Template นะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น Super Error บวก Return นะครับ โอเคเรากด Save ได้เลย นะครับพอหลังจากนั้นพอเรากด Save เสร็จนั่นคือ Template เราเสร็จสมบูรณ์แล้ว เราเปิดกราฟตัวอื่นขึ้นมาได้เลยนะครับ สามารถเปิดกราฟตัวอื่นขึ้นมานะครับ แล้วคลิกขวาแล้วมาเรียกใช้ Template ได้นะครับ Super Error บวก Return พอเราเลือกไปปุ๊บนะครับ มันก็จะเลือกโหลด Template ที่เราเซฟไว้นะครับ ว่ามี indicator ไหนบ้างนะครับ มันก็จะโหลดขึ้นมาให้เลย นะครับพร้อมการตั้งค่าต่างๆนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมา นั่งพิมพ์ในทุกๆกราฟนะครับ เราก็เซฟเซฟ template ไว้แล้วก็มาโหลดโหลดโหลดเอานะครับในในในหน้ากราฟต่างๆนะครับ นี้จะช่วยแบ่งเบาภาระก็สำหรับ ใครที่เปิดหลายกราฟก็จะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์บ่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นการเรียกใช้งานที่ง่ายขึ้นนะครับสำหรับโปรแกรม MT4 นะครับ ผมขอบคุณมากครับ ถ้าใครมีปัญหาสอบถามอะไรนะครับ ก็สอบถามมาในในกลุ่มของ MT4 ไอ คิว Bot ได้นะครับ หรือจะทักไลน์มาส่วนตัวก็ได้ เดี๋ยวครับผมขอบคุณมากครับ